아이고, 안녕하세요. 아까 연락드렸던 서울경찰청 아이티 수사팀 남규호 팀장입니다.
ยอด
협조 감사드립니다. 당연히 협조해요.
นี่
바쁘신 분 오래 안 붙잡겠습 니다.
ว้าว มาดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อใหม่ได้นี่ต่อให้นี่ดู
แต่
วาย
ไม่ไม่
블랙아웃 직전에 해킹 공 격이 있 었다는 얘기는 들으셨
จับไว้ อันนี้งั้นต่อนี้อ่ะ
ตอนนี้
죠? 네. 아, 그게
อืม อ่ะเติมพลังเดี๋ยวซอมบี้
여간 자존심 상하는
อือหื
มา
저희 매직 미러 가 관리하는 방화벽이 이렇게 깊게 뚫린 적은 혹시
อ อร่อยไหม
수법이나 패턴 같 은 게 눈 에 띄는 건 없었나요?
อร่อยไหมครับ
한 번도 본 적 없는 방식이에요.
ซอมบี้มายัง
솔직히 말 씀드리면
โอ้ดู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 
당장 저희 회사에 출근하고 싶을 정도예 요.
ดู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 ทำท่าอะไรนะ
น่ะน่ะ
그 정도 능력 으 로
อันนั่งอ่ะซอมบี้มาแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยซอมบี้เนี่ย
왜 은 행 전 산 망을 안 털고 고작 정전을 시
ปิดประตูนะปิดประตู
ซอมบี้ขี่มอไซค์อะอะซอมบี้ขี่มอไซค์
킨 거예 요? 저도 그게 의 문이에요.
ซอมบี้ขี่มอไซค์นี่
คนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ
หมดแล้วเอาสุดท้าย
้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมันยังไม่หมดปากเหรอ
제시하 신 종 씨라 는 게 사건으로 확인해 왔는데 교통사고로 한 번 더. 아, 네.
ปาดปากหน่อย
โอ้โหนี่บ้านบ้านซอมบี้หรือบ้านคุณอ่ะพี่ป้าต่อให้นี่บ้านนะคุณหรือบ้านซอมบี้
어, 남의 생각하고 뭐 하시는 거예요?
เนี่ย
บ้านใคร
จง
บ้านคุณเอาสั่งขี้มูก
아, 이 비밀번호가 계속 틀려서. 아, 이거 틀렸구나. 아, 미안합니다.
잠깐만 요.
อ้าวรถไปไหนหมดอ่ะ
설 마 원장님 까까만 뭐 기계라도 하는 거죠?
นี่รถอยู่นี่ เออเข้าบ้าน
아, 일할 때 쓰는 장비 라 엄마는 몰라도 돼요.
ไป จับ
보통 일할 때 이런 거 쓰신다고? 무슨 일 하시는 데요?
ดู
아이티 쪽인데 디 지털 리스크 업체 라고 뭐 말하면 알아요?
ปิ ดู
ต้นไม้ป้าไปไหน
นะ
ต้นไม้ป้าไปไหน
요즘 홍대도 있고
หาดิ
그냥 비밀번호로 하면
ต้นไม้ไปไหนต้นไม้ตรงนี้หายไปไหนต้นนึงเนี่ย
엄마!
เนี่ยตรงนี้หายไปไหนต้นนึง
무슨 일이길래 동네 시 끄럽게 안 들어가고?
น้องคุณไปไว้ไหน
아니,
น้องคุณไปไว้ไหน
아, 따님이 뭔가 착각 을 한 것 같은데 잘 해결됐습니다.
ไม่มี
그렇죠?
นี่
아, 예, 그래요?
ไม่มี
아이고,
นี่
ทำอะไรเลย
우리 이 녀석이 괜히.